ยายสอิ้งวัย 71 ปี ป่วยเป็นโรคหนังตาตก จะไปไหนมาไหนก็แสนยากลำบาก ไปหาหมอมาหลายครั้ง แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น เมื่อ2 เดือนที่แล้ว ยายสอิ้งโชคร้าย ไปอาบน้ำในคลอง แต่ลื่นล้มหน้าฟาดกับกะละมังซักผ้า ส่วนขามีบาดแผลเย็บถึง5 เข็ม ทำให้อาการที่เป็นหนักกว่าเดิม
ก็ว่าทำไมนั่นก็ทำไมไม่บอดไปทีเดียว ก็มานึกว่าบอดไป แล้วใครจะช่วยเราอะ ขนาดเดินได้อย่างนี้ ยังไม่มีใครช่วยอย่างเงี้ยแต่เวลาบางครั้งลืมเนี่ยมันจะเก่งขึ้นอะเก่งเท่าไหร่เท่าไหร่บางทีไม่ขึ้น ก็จะต้องทำอย่างเงี้ย พอทำงี้แล้วมันก็จะลืมได้พัก ถ้าหากหลับมันก็ต้องหลับเหมือนอย่างเดิมก็นั่งหลับอยู่งั้นพอลืมตามาก็เดินต่อไปอย่างเงี้ยใครเขาไม่รู้เขาก็บอกอ้าวทำไมไม่นอนล่ะเขามาเขาเห็นเขาก็บอกอ้าวทำไมไม่นอนล่ะบอก ไม่ได้ง่วงหรอกแต่ตามันหลับเองก็จะบอกเขาเงี้ย บางทีนั่งเนี้ยบันไดตรงเนี้ยใครก็ผ่านมา อ้าวมานั่งหลับตาอยู่ได้ทำไมไม่นอนอ่ะบอกไม่อยากนอน มันหลับเองก็ว่าเงี้ย ก็บอกเออแปลกโรคแปลก ก็บางครั้งก็บอกว่าอยากจะจกทิ้งเลยแต่นี้มาคิดว่าถ้าจกออกแล้วจะยิ่งกว่า หลับหลับตื่นตื่นอีก
ด้วยฐานะยากจน อีกทั้งลูกๆพึ่งพาไม่ได้ ตาสุทนวัย 76 ปี อายุมากเดินไม่ไหว ซ้ำร้ายลูกสาวยังเอาหลานชายมาเป็นภาระ บางวันต้องอดมื้อกินมื้อ ทุกวันนี้ไม่มีบ้านอยู่ ต้องอาศัยที่ดินชลประทานปลูกบ้าน และอาศัยเบี้ยคนชรา และหาเก็บผักบุ้งใกล้บ้านมาประทังชีวิต ขอความเมตตาจากผู้ใจบุญผ่านรายการบุญไม่จำกัด สงสารผู้ตกทุกข์ได้ยาก สองตายาย และหลานชาย ซึ่งกำลังเรียนอยู่ชั้นม.1 เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ และสู้ต่อไป บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดขอมอบทุนยังชีพ เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมบริจาค 5,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาค 7,500 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับยายสะอิ้งและครอบครัวต่อไป